กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับรายการ vsfindit นะครับช่วงนี้จะมาแนะนำชุดเวลแล้วก็ด่านเวลนะครับ ด่านที่เวลได้แบบ EP เร็วๆ แล้วก็ ด่านไหนที่ได้ EP เยอะ ด่านไหนที่ได้ EP น้อยแต่ไวนะครับ ก็มีอยู่ 3 ด่านด้วยกันนะครับ ก็ 1. ด่านไฟนรกโลกันนะครับ ไฟนรกโลกัน ก็คลิกเข้าไปครับ ก็มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่งงนะครับว่าบวก 20 บวก 40 บวก 80 คืออะไร ก็คือ ชุดโบนัส อะไรวะ ชุดโบนัส นี่ไง ชุดโบนัส หัวห้องนะครับ ซึ่งมันบวก 20% นะครับ เวลาเริ่มเกมมันจะมีช่องสี เหลืองทองทองให้เหลืองเหลืองให้เราดูนะครับ เหลืองเหลืองเหมือนขี้นะทุยไม่ใช่ เหลืองเหลืองนะครับให้เราดูมันจะบอกว่าบวก 20% ทุกคนนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับโบนัสบวก 20 นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นชุดอื่นแบบพวก ทีพีแห่งความงามที่เขาเรียกว่าอิ๋วนะครับ แล้วก็ชุดอัศวินเอกที่เขาเรียกว่าอิ๋วนะครับ แล้วก็ชุดออสหรือไม่ก็ชุดเทพมารสถานเทลที่เขาเรียกว่า ออสกับออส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 กันนะครับ และไอ้ชุด ไอ้พวกนั้นหาจากไหนก็หาตามโหมดกิจกรรมพวก แป๊บนึง โทษทีพอดีเพิ่งกินมาม่าเสร็จ <laughs> เสร็จแล้วก็มาหาพวกกิจกรรมแบบพวกอย่างเงี้ยแบบพวกแลกชุดอย่างนี้ครับ แต่กิจกรรมมันหมดไปแล้วครับ ไม่สามารถหาชุดได้แล้วครับ แล้วส่วนพวก ออส40ออส40มันเอามาจากไหนนะครับ ก็คือคุณต้องมีเซต นี่ครับ นี่ เซตเทพ เซตมันเขียนว่า เซตประมุขสวรรค์นะครับ คุณต้องมีให้ครบเซตนะครับ นี่ ต้องมีให้ครบเซตนะครับ พอครบเซตเสร็จ คุณก็ไปสวนสาธารณะ แล้ววิ่งไปหาอิทึกนะครับ ไอ้ผมขาวๆนะครับ ที่ปิดตาข้างนึงเป็นพี่แนบนะครับ ไม่ใช่ละ <laughs> วิ่งไปหามัน แล้วก็ ไปกดผสมออสนะครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้งตั้งแต่ออส25ออส30ออส35ออส40ออส45นะครับ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ แล้วก็ เวลาพาง EP นะครับ คือชุดเวล ส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่จะเห็น เฮ้ย เนี่ยครับ ไหนวะ นี่ เซตฟีนิกซ์เพลิงนะครับ ส่วนใหญ่คนที่ไม่มีเขาก็สงสัยนะครับ เอ้ย ทำไมคนพวกนี้มันใส่แต่เซตนี้กันวะ ก็คือไอเซตนี้มันบวกทับพางนะครับ เวลาบวกทับพางมันก็ไม่ใช่ใส่ข้างในนี้นะครับคือใส่ข้างนอกนะครับกด นี่ครับคำว่าใส่แล้วมันก็จะมีแบบว่าใส่แบบครบเซตนะครับ งั้นใส่แบบครบเซตเข้าไปนะครับพอใส่แบบครบเซตเสร็จ มันก็ จะบวก EP ดังต่อไปนี้นะครับ TR 20 EP 80 EP อีก200นะครับซึ่งบวกรวมกันก็เป็น EP 280% นะครับย้ำ 280% นะครับนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้สมมติสวอนว่างเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมครับพอทับพางครับมันก็จะบวกอย่างนี้ครับเห็นไหม แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเซตเดียวนะครับที่บวก EP นะครับ ก็มีเซต เต่าดำนะครับเต่าดำ S นะครับกดใส่ครบเซตเข้าไปมันก็จะบวก TR 50 EP 50 นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีเซตฟีนิกซ์นะครับ แต่ฟีนิกซ์ก็ดีสุดแล้วแหละและเซตมังกรทองใส่ครบเซตมันจะบวก EP 100 แค่นี้ เองเหรอ แค่นี้ แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งนะครับ ว่านี่เซตกิเลสนะครับกิเลส นี่ มันจะบวกไม่เกี่ยวข้องกับแพ้ชนะ EP 60 นะครับไปสำหรับเวลด่านจิ๊กซอว์นะพวกที่มาโค้งเอามาใส่กันนะครับ แล้วก็อีกเซตหนึ่ง เซตตำรวจ High School นะครับนี่ใส่ครบเซตจะบวก EP TR 80 EP 20 นะครับ แล้วก็ ชุดพรางนะครับชุดพรางจะใส่อะไรก็ได้ครับขอให้มันบวก EP ก็พอครับอย่างเช่นชุดนี้ครับชุดเทรฟเทลแลนด์ S นะครับ มันก็จะบวก EP 100 เร็ว1เร่ง1แรง1คม1ใส่อย่างนี้นะครับแล้วก็หาเซตอื่นที่มันบวก EP 300ก็ได้ครับใส่เซตอะไรก็ได้ครับเท่าที่คุณมีนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ เนี่ยมาแนะนำห้องเวลกัน ห้องเวลก็มีทั้ง2ด่านนะครับมี3ด่านนะครับแล้วก็ด่านนี้อีกด่านหนึ่งนะครับ นี่ด่านจิ๊กซอว์สปีดนะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับสำหรับคนไม่รู้ แล้วก็ด่านหนองน้ำขนมแสนหวานครับด่านนี้ก็ค่อนข้างจะช้านิดนึงนะครับแต่ มันจะได้ EP 20,000 นะครับเมื่อ โหมดคูณ2 EP คูณ2มานะครับหรือบางคนถ้ามีชุดเยอะแบบเทพโทอะไรประมาณนี้ก็ 20,000 ได้แบบไม่ต้องง้อนะครับ แล้วก็ไอ้ที่คนอื่นเขาถามครับส่วนใหญ่ครับจะเห็นกันในกลุ่มเทลเห็นกันบ่อยมากเลยนะครับว่า ไอ้ผ่านไอ้ โฟ แล้วก็ ฟูดึง นี่ครับ หม้ออย่างเงี้ย คืออะไร สงสัยกันใช่ไหมครับวันนี้ผมจะมาเฉลยกันนะครับก็คือ ฟูหมายถึง ไม่ใช่หมายถึงสร้างห้องนะครับคือหมายถึงไอ้นี้ครับนี่ครับ นี่เลยไอ้หลอดไอ้ขวดสีฟ้านะครับฟื้นฟูเกต1ครั้งต่อ1อันนะครับ30 TR นะครับกดใช้ไป แล้วคุณก็กดเริ่มเกมนะครับพอกดเริ่มเกมเสร็จมันใช้ยังไงครับก็คือคุณต้องไป ใช้ให้มันเหนื่อยนะครับให้ตัวละครเราเหนื่อยนะแบบคือแดชสีน้ำเงินหมดหลอดนะครับ พอเหนื่อยเสร็จปุ๊บมันก็จะ เด้งแล้วคุณก็จะสามารถกรีดได้ทันทีแบบไม่ต้องไปตกเหวเอาเกรดสีแดงนะครับ มันมีประโยชน์ตรงนี้ครับเอาไว้สำหรับตอน เล่นช่วงท้ายตอนที่ชนบอสนะครับ แล้วดึงคืออะไร ดึงก็คือดึงสายเน็ตใช้ได้เฉพาะ หัวห้องเท่านั้นนะครับดึงนะครับหมายถึงคือบั๊กบอสนะครับหมายถึง ทำให้บอสมัน อยู่กับที่แล้วชนให้ จบเร็วขึ้นครับจาก6นาทีก็จะเปลี่ยนเป็น4นาทีอะไรประมาณนี้ครับทำให้ด่านมันจบเร็วนั่นเองนะครับ ด่านจิ๊กซอว์นี่ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับนี่ส่วนใหญ่ก็จะมันมาโคนะครับเห็นไหมห้อง26คนครับนี่ เนี่ยปั๊มโว้ยนี่ประมาณนี้ครับคือห้องไอ้พวกนี้มันจะ auto ก็คือ auto หมายถึงแบบให้คอมพิวเตอร์ให้คอมมันทำงานเองครับไม่มีคนเล่นนะครับ ผู้เล่นนี่ก็ไปนอนกันหรือว่าเปิดไว้ทั้งคืนคือปั๊มเวลอัตโนมัตินั่นเองนะครับไอ้พวกอัตโนมัตินี่มันทำไงครับมันมีหลายอย่างนะทั้งโปรแกรม ทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ดนะครับ แล้ววิธีแต่งเซตเวลนะครับวิธีแต่งเซตเวลก็ อันไหนบวก EP คุณก็แต่งไปนะครับ ถ้าผมแต่งให้ดูก็บางคนก็ไม่มีของอีกนะครับ เอาละครับเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเป็นแค่แบบแนะนำนะครับก็เจ็บคออยู่ด้วยก็พูดมากไม่ได้นะครับเดี๋ยว ไว้โอกาสหน้าผมจะ มาอัดจริงๆจังๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับตอนนี้มาอัดคร่าวๆให้ท่านผู้ชมหายคิดถึงเฉยๆนะครับ แล้ว คลิปหน้านะครับผมจะมาโชว์สเต็ปหัวร้อนให้ดูนะครับในโหมดนี่ครับโหมด Horror Park นะครับนี่โหมดนี้เลยผมจะมาหัวร้อนให้คุณผู้ชมดูนะครับ ผมหัวร้อนอันนี้ไปแล้วนี่ไหนวะเนี่ยมันขาด1อันน่ะคือแม่งงกชิบหายเลยจะรีบหมดไปไหนกิจกรรม เอาละครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปผมให้ด้วยนะครับกดช่องผมให้ด้วยนะครับก็ผู้ปรารถนาดีทุกคนนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ